สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกรกฎที่น่ารักทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นราศีหรือลัคนา สามารถมาชมคลิปนี้ได้ด้วยกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับทิปในช่อง นางฟ้าทิพย์ The Lover Tarot ช่องนี้จะเป็นการดูดวงนับแบบ ทั้งไทยสากลแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลย หรือจะดูเป็นลัคนาก็ได้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเป็นราศีกรกฎแบบไทยเอ่อเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กรกฎาคม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะคะเพื่อนๆวันนี้มาดูดวงกันในหัวข้อเกี่ยวกับความรัก แต่ว่าจะเป็นโยงเกี่ยวกับพลังงานของดวงดาว สำคัญสำคัญที่โยกเยื่อง เคลื่อนย้ายในช่วงเวลานี้นะคะ บางดาวบางดวง เช่น พระราหู ดาวพระพฤหัส ดาวพระเสาร์เนี่ยที่เขาจะนานๆในรอบปีที่จะเดินทีนึงนะนะคะเพื่อนๆแล้วซึ่ง ช่วงระยะเวลานี้นะนะคะ ดาวก็มีการเคลื่อนนะคะเพื่อนๆมาดูกันนะคะว่าแอบส่องเรื่องของความรักกัน <laughs> ความรักดวงชะตาความรักเพื่อนๆอธิษฐานก่อนดูนะคะเพื่อนๆหัวข้อวันนี้ก็คือแอบส่องคนที่คุณชื่นชอบนะคะ เขาจะรู้ไหมว่าคุณชอบเขา เขาจะรู้สึกเช่นอย่างไรกับคุณนะคะ มาดูด้วยไพ่ทาโร่นะคะอ่าพัด พัดเทวิศาสตร์นะคะไพ่ทาโร่นะคะไพ่ธรรมชาติไพ่บอกราศีคนคนรักคู่ครองหรือคนที่คุณส่องดูนะคะ หรือเป็นปีนักษัตริย์ก็ได้นะคะเพื่อนๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในสามเดือนนี้นะคะ นับตั้งแต่วันที่เพื่อนๆเข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ นับไปเลยนะคะสามเดือนนะคะ ความรักล้วนๆสำหรับชาวกรกฎมาดูกันนะคะ มาเริ่มด้วยไพ่ทาโร่กันก่อนเลยนะคะ ความรักล้วนๆนะคะ อธิษฐานก่อนดูนะคะเพื่อนๆแม่หมอก็จะอธิษฐานก่อนจับไพ่เช่นเดียวกัน ขอให้เพื่อนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้น้อมรับเอาแต่พลังงานดีๆรับเอาแต่พลังงานบวกๆไปนะคะไหนไม่ดีต่อใจไม่ต้องรับเอาไปนะคะเพื่อนๆและขอให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาดูกันนะคะ มาแอบส่องกันคนที่คุณชื่นชอบนะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างไร มาแอบดูเขาหน่อยสินะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง แล้วเขาจะรู้ไหมว่าคุณแอบส่องเขา อุ๊ย พลังงานเขาเป็นผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวย <laughs> นี่ เอาไปเลยเพื่อนๆ เขาเป็นคนขี้เหนียวนะ จิ๊บจะบอกก่อนเลย แต่ไม่ขี้เหนียวกับคุณเลยเดี๋ยวแล้วนะคะ เป็นคนที่ขี้เหนียวเก็บเงินเก่ง ค่อนข้างที่จะมั่นคงทางด้านฐานะนะคะ มั่นคงร่ำรวยเก็บเงินเก่งสร้างเนื้อสร้างตัว ค่อนข้างที่จะมีชีวิตดีๆ และ ขี้เหนียวกับคนอื่นนั่นแหละที่บอกเลยแต่กับคุณเขาจะไม่ขี้เหนียวอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็จะมาพาคุณรวยด้วย ถ้าเกิดลงเอยกันแล้วอะนะคะ พลังงานนี้นะคะ จะ so happy เลยนะทีนี้นะคะ มาปุ๊บพากันรวยปั๊บนะคะ <laughs> แอบส่อง <laughs> คนที่คุณชื่นชอบก็จะเป็นผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวย โอ้นะคะ พลังงานเหลือเฟือด้วย พลังงานแห่งความมุ่งมั่น The Chariot คือแน่วแน่มุ่งมั่น เขาเป็นคนที่ขยันมากนะคะเพื่อนๆ เป็นคนที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากด้วย ทำอะไรมักจะประสบความสำเร็จ นั่นแหละ มันเป็นเหตุผลเดียวที่ว่าเขาถึงได้ร่ำรวยเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ด้วยความ ด้วยความที่เขาขยันทุ่มเท มุ่งมั่น แล้วหากถ้าบางคนมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักเนี่ยมาเลยนะคะ ราชรถมาเกยคุณแล้ว พร้อมที่จะไปกับเขาหรือไม่นะคะ เมื่อที่คุณส่องเขาแล้วเขาสะดุดว่า โอ้ย มีคนแอบส่อง <laughs> ส่องกลับคืนเดี๋ยวนี้ นี่เป็นยังไงล่ะ เอาราชรถมาเกยเลยนะคะ <laughs> โอ้โห เก้าดาบนะคะ พลังงาน Nine of Swords นะคะ เก้าดาบ พลังงานของความตรึงเครียด <laughs> ความวิตกกังวล มีความครุ่นคิด หรือบางคนอาจจะหมดครุ่นคิด บางคนอาจจะปวดหัว บางคนอาจจะกินไม่ได้ นอนไม่หลับ ในภาวะที่อาจจะเป็นคุณก็ได้ พลังงานความรักอาจสลับกัน บางคนอาจจะแบบแอบส่องเขา แต่ตัวเองมารู้สึกโอ้โห ใหญ่น้อยใหญ่เลยนะคะ <laughs> วางไม่ได้ รู้สึกแบบชื่นชอบเป็นอย่างหนัก รู้สึกแบบทำยังไงถึงจะได้ครอบครอง หรืออาจจะเป็นพลังงานในช่วงเวลานี้ก็อาจจะมีเรื่องบางสิ่งที่เขากำลังจะต้องตัดสินใจในบางอย่าง ยัง ยังมีความวิตกกังวลกับเครียดในบางสิ่งบาง บางเรื่องก็ได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันต่ออีกก่อนนะคะ บางครั้งก็อาจจะรู้ตัวว่าคุณน่ะแอบส่องเขา ก็อาจจะเป็นคนที่คิดมาก อาจจะเป็นคนที่ชอบแบบไม่อยากให้ใครมารุกล้ำส่วนตัวเขาน่ะน่ะนะคะ แต่แน่นอนว่าเขาจะเป็นบุคคลที่พาคนรวยอย่างเป็นแน่แท้ พลังงานของการเงินก้อนใหญ่ ก้อนโตนะคะ หนึ่งเหรียญน่ะ เป็นพลังงานของความสำเร็จ เขาเป็นผู้ที่มั่งคั่งและร่ำรวย ไม่ว่าทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย เป็นผู้ที่ร่ำรวยแต่เดิมอยู่แล้ว แล้วทำอะไรในช่วงเวลานี้ก็มักจะเป็นบุคคลที่หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแน่นอนเลยว่าต้องมีเรื่องราวให้เขาปวดหัวกับการที่เขาอาจจะเป็นคนที่เก่งขยันมุ่งมั่นแล้วก็ทำธุรกิจเอ่ยทำหน้าที่การงานของเขาเนี่ยนะคะ แต่ว่ารวยนะคะ รวยอาจจะวิตกกังวลเรื่องของการงานก็ได้นะคะ รออาจจะรอใครสักคนนึงไปช่วย อาจใครคนนั้นก็คือคุณนั่นแหละนะ <laughs> รอ รอใครสักคนที่จะไปเป็นคู่แท้แล้วไปช่วยกันทำธุรกิจทำมาหากินร่วมกันเนี่ยนะคะ ไพ่เขาดูดดูดนะคะเพื่อนๆ ไพ่เขาจะเป็นเหมือนแบบไพ่เขาดูดกัน Page of Cups นะคะ พลังงานของการชอบเข้าสังคมนะคะ เป็นคนที่สนุกสนาน เป็นคนที่เข้ากับใครได้หมดเลย เป็นคนที่ ไม่รู้แหละกับ จะเป็นใครเพศไหนอายุเท่าไหร่ไม่สนนะคะ พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะ รู้จักกับคนง่าย และบางทีบางทีแล้วบางบางโอกาสคุณอาจจะได้เจอกันแล้วด้วยก็ได้ บางทีอาจจะเป็นพลังพลังงานของการหนึ่งแหละอาจจะมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อน หรือว่าการมาจากความที่แบบไปเจอกันกับการเข้าสังคมการงานอะไรแบบนั้นร่วมด้วยก็ได้นะคะเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่เบิกบานพอสมควรในอารมณ์ของเขาเนี่ยเป็นคนที่รักสนุก งานเครียดมาก แต่เขาก็รู้จักรีแลกซ์และผ่อนคลายกับตัวเอง คือทำอะไรมักจะนี่แหละได้ซึ่งผลประโยชน์เกี่ยวกับการเงินในตัวตนของเขา หรืออาจจะเป็นคุณเองเลยร่วมด้วยก็ได้เนี่ยนะคะ อาจจะเป็นภาวะพลังงานอาจสลับกัน แอบส่องกันต่อนะคะ แอบส่องเขาต่อ พลังงานของความรวยจะรวยไปไหนคะ <laughs> แบ่งแม่หมอรวยด้วยคนนะคะ พลังงานของสามเหรียญเขาจะไม่หยุดนิ่งเลยเรื่องของการแสดงศักยภาพความเก่งของเขา เพื่อต่อยอดการสร้างการสร้างฐานะ การยกระดับฐานะของเขาให้คนอื่นได้เห็นว่าเขาเป็นผู้ที่เก่งจริง แล้วก็หาเงินได้มาก และเขาก็จะเป็นผู้ที่ร่ำรวยและให้คนอื่นได้เห็น ศักยภาพของความร่ำรวยของเขานะเป็นคนที่กล้าแสดงออก เป็นคนที่โชว์โชว์ออฟนะเป็นคนที่ไม่ได้แบบนิ่งๆเงียบๆไม่เลยค่ะเป็นคนที่แสดงเต็มเหนียวนะคะ แล้วแสดงคือต่อให้เขาจะเป็นคนขี้โม้ขี้คุยขี้พูด ชอบเข้าสนุกสนานแต่เขาเก่งจริงนะคะ เป็นคนที่เก่งจริงแล้วเบิกบานและร่าเริงแจ่มใสด้วย โหย ไม่รู้ว่าคุณส่องเหรอจ๊ะ แสดงเต็มที่ค่ะ <laughs> ไม่รู้ ถามว่ารู้ไหมนะคะ พลังงานของความรู้ รู้แล้วมีความตกกังวลแต่ไม่ แต่ไม่ ไม่หยุดอยู่ที่ความไม่หยุดว่าอะไรอย่างนั้นนะ แต่แสดงให้คุณเห็นต่อไปอีกว่าเก่งนะ เราหาเงินได้เก่งมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเป็นคนที่ชอบเข้ากับสังคมนี่ก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์สุนทรีมากด้วย เข้ากับบุคคลได้มากหน้าหลายตาน่ะ เข้าเมืองตาหลิ่ว ก็หลิ่วตาตามเป็นน่ะนะคะ เพื่อนๆเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากนะคะ ในตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้น โอ้โห เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอำนาจในตัว King of Wands นะคะ พลังงานของราชา ราชาไม้เท้า มีอำนาจ มีไอเดียใหม่ๆ มีความกล้าหาญมุ่งมั่น ค่อนข้างที่จะมีคนนับหน้าถือตา ค่อนข้างที่จะมียศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตพอสมควร บางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการ บางคนอาจจะเป็นระดับใหญ่ๆเลยอะนะคะ นี่พลังงานของเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ไอเดียของเขานะหายใจเข้าเป็นเงินหายใจออกเป็นเงินไปหมดเลยเนี่ยนะคะ ไอเดียของเขาทำอะไรมากประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน จะมาพาคุณรวยนี่แหละนะคะ หรือจะเป็นดวงผูกกันและพากันรวยมากมายก็ได้ ห้าคทานะคะ ห้าไม้เท้า Five of Wands พลังงานของการมีคู่แข่งหรือมีอุปสรรคนะคะ การมีคู่แข่งหรือบางครั้งอาจจะหมายถึงว่าการมีอุปสรรคเอ่อเรื่องของการงานของเขาหรือเธอคนนั้น หรืออาจจะหมายถึงว่า การเมื่อรู้แล้วว่าคุณส่องเขานะคะ อุปสรรคนั้นอาจจะมีบ้างความวิตกกังวลที่เขาจะเครียดเขาวิตกกังวลอะไรแบบเนี้ยแต่ถามว่าอยากอยากเป็นพลังงานที่อยากจะเข้าหาซึ่งกันและกันไหมถ้าเขาไม่อยากเขาไม่แสดงค่ะเพื่อนๆนะคะ ถ้าเขาไม่อยากเขาไม่แสดง show off ออกมาแบบนี้หรอกว่าอะไรอุ๊ยเอาไปเลยเก้าถ้วยนะคะนั่งสบายๆก็สมหวังนะคะอีนาทีนี้นะคะ ถ้าเกิดใครที่คลายความวิตกกังวลออกไปแล้วกล้าที่จะ เผชิญเข้าหากันด้วยความกล้าหาญด้วยการที่ใช้พลังงานของนักรบกองทัพหน้า ใส่พลังงานเข้าไปเต็มเหนียวรับรองเลยว่าพลังงานของคุณจะสมหวังเรื่องของความรักได้อย่างง่ายดายเนี่ยพลังงานเนี่ยและพลังงานของเขาหรือเธอคนนี้ทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จแบบนั่งสบายๆไม่ต้องออกแรงมากแต่จริงๆเขามีแรงเยอะนะเนี่ยพลังงานของความเก่งความมุ่งมั่นในตัวตนของเขาเนี่ยนะคะแล้วก็ชอบแสดงซะด้วยสีนะนะคะเขาก็เลยประสบความสำเร็จเขาไม่ไม่ได้เป็นบุคคลที่แบบว่ามันก็เป็นดาบสองคมนั่นแหละนะคะเพื่อนๆมนุษย์เราน่ะถ้าเรายิ่งแสดงยิ่งโดดเด่นทำตัวทำตัวให้โดดเด่นอะไรแบบเนี้ยมันก็จะอาจเป็นภัยกับตนนะนะคะ ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าเก้าถ้วยเนี่ยนะคะนั่งสบายๆเลยนะคะสมหวังอย่างทุกเรื่องราวได้อย่างง่ายดายนะคะพลังงานไพ่ที่ต่อเนื่องนะคะเป็น Nine of Wands อัศวิน อัศวินคทาเป็นพลังงานของความมั่นอกมั่นใจในตัวเองทำอะไรด้วยความคล่องแคล่วว่องไวนะคะพลังงานของเขาอะนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงฝนตกหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ King of Cups นะคะพลังงานของราชาถ้วยนะคะคนเป็นคนที่ฉลาดสุขุมรอบคอบเป็นคนที่มีไอเดียเป็นตัวของตัวเอง และฉลาดมากนะคะเขาหรือเธอคนนี้เป็นคนที่สุขุมรอบคอบแม้ว่าเจอกับปัญหาอะไรทุกสิ่งเขาจะจัดการกับทุกเรื่องราวได้เป็นอย่างดีดีไม่ดีเขาเองอะ ค่อนข้างที่จะรู้เท่าทันคุณด้วยเนี่ยว่าคุณแอบส่องเขาแอบแอบจ้องแอบมองเขาอยู่เนี่ยนะคะ <laughs> มีงั้นไม่แสดงนะ ไม่แสดงให้คุณเห็นว่าแบบเขาเก่งจริงนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะพร้อมแล้วที่จะเป็นคู่ของคุณนี่นะคะเพื่อยิ่งรู้ยิ่งแสดงแต่บางคนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะแต่บางคนอาจจะแบบ ยิ่งยิ่งแสดงใหญ่เลยนะคะให้คุณเห็นอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาเป็นคนเก่งอะไรแบบนั้นนะคะเป็นคนเก่งเป็นคนขยัน ก็เป็นคนเก่งจริงๆนะคะพลังงานของเขาอะนะคะและแอบทำด้วยคือพลังงาน <laughs> ส่องมาแล้วโทษทีส่องกลับเดี๋ยวนี้เลยนี่นะคะพลังงานคือสนที่ไหนส่องมาส่องกลับตาชิดตาเลยนาทีนี้ <laughs> แอบทำเหมือนกันนะคะเขาก็แอบส่องคุณอยู่นะคะ เขาก็แอบเหมือนกันคุณก็แอบนะคะต่างคนก็ต่างแอบกันละนาทีนี้บางคนมีเกณฑ์การลงเอยได้อย่างง่ายดายนะถ้าเกิดกล้าที่จะเข้าหากันกล้าที่จะ กล้าที่จะเสี่ยงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องนะ ลองสักบับหนึ่งเป็นยังไงนี่นะคะสมหวังจ้าไปเลยนะ พลังงานของความ สมหวังได้อย่างง่ายดายนะคะสำหรับพลังงานของเก้าถ้วยนะคะพลังงานของ คนที่มุ่งมั่นนะคะในตัวตนของเขาพลังงานเขาดีนะแต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ มักจะเครียดถามว่าเวลางานเขาเครียดเขาวิตกกังวลเพราะเขาเอาเอาจริงเอาจังกับการงานเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะไม่เล่นในเวลางานแต่เวลาเอาจริงๆเวลาที่แบบว่าอยู่กับผู้คนมากหน้าหลายตาอยู่กับเพื่อนพ้องอยู่กับสังคมเขาจะเป็นอีกแบบเป็นอีกลุคนึงเลยอะนะคะในตัวตนของเขาอะและมีอำนาจด้วยนะมีอำนาจในสั่งการมีอำนาจในการตัดสินใจทุกสิ่งเรื่องและมีปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ตามแต่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะฉลาดและเอาตัวรอดได้เก่งมากเหนือฟ้ายังมีฟ้าขอโทษเขาส่องคุณกลับแล้วจ้า <laughs> นาทีนี้ <laughs> ไม่ใช่แค่คุณส่องเขาอย่างเดียวเขารู้ไหมตอบเลยว่าเขารู้ว่าคุณชอบเขาแล้วเขาชอบคุณไหมล่ะในความรู้สึกล่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาก็ happy เขาก็เขาก็โอเคนะเขาก็อยากแสดงให้คุณเห็นนั่นแหละนะคะนี่พลังงานนี้แล้วก็แอบดูคุณด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดคุณกล้ากล้าพอพลังงานเขาอาจจะกล้าหรือคุณอาจจะกล้าก็ได้เพราะว่า The Chariot กับเนี่ย Nine of Wands เนี่ยพลังงานชอบทำอะไรเสี่ยงๆอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะอาจมีความกล้าที่จะเข้าเข้าหากันเดี๋ยวมาดูอีกสักรับหนึ่งนะคะว่าเป็นเช่นไรแต่แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่ สร้างฐานะเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้เอาการเอางานเอาจริงเอาจังกับการงานมากนะคะ บางทีแบบลุ่มหลงกับการงานบางทีก็อาจจะไม่ได้สนใจใครนอกจากคุณคนเดียวก็อาจจะแอบคุณแอบดูคุณเหมือนอย่างที่คุณแอบดูเขานี่แหละนะคะ พลังงานของการขโมยทำแอบทำเหมือนกับคุณนี่แหละนะ <laughs> จะแอบส่องเขาขอโทษก็อาจจะแอบส่องคุณมานานแล้วก็ได้อย่างเงี้ยนะคะพลังงานเนี้ยนะคะ <laughs> มาดูกันต่อค่ะ ให้หมอก็พาให้ขำนะคะ กระจักแล้วเนาะแต่ก็ที่แน่ๆล่ะพลังงานของเขาเขาเป็นผู้ที่มั่งคั่งเขาจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยแต่เดิมแล้วเขาก็จะไม่หยุดอยู่แค่นั้นด้วยเนี่ยเขาทำอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยด้วยความที่ ไอเดียสร้างสรรค์ในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ค่อนข้างที่จะทำอะไรก็ได้และประสบความสำเร็จอะไรได้มาอย่างง่ายดายที่จึงบอกว่าถ้าหากคุณอยากลงเอยถ้ากล้าเข้าหากันทั้งคู่อ่ะมีเกณฑ์การได้ลงเอยเลยเพราะเก้าถ้วยขึ้นมานะคะได้อะไรมาอย่างง่ายดายสำเร็จทุกสิ่งเนี่ยทุกสิ่งอย่างได้มาอย่างง่ายดายสมหวังอ่ะนะคะเพื่อนๆทุกสิ่งทุกเรื่องที่อยากจะได้มันกำลังจะกลายเป็นจริงในสิ่งที่อยากได้คือนั่งรอสบายๆก็ได้เนี่ยในเรื่องของความรักนะคะ แต่บางคนอาจจะวิตกกังวลโอ๊ย confirm บางคนถึงขั้นกระโดดข้ามขั้นเลยจ้า <laughs> แอบส่องมานานแล้วจ้ารู้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะชวนแต่งงานเลยเป็นยังไงล่ะไพ่สีขึ้นมานะคะอ่า ได้สิ่งที่ดีนะคะประสบความสำเร็จและเรื่องราวดีๆจะบังเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณในช่วงเวลานี้บางคนอาจถูกจับจองอาจถูกมั่นหมายจับจองก็ได้นะคะสำหรับบางท่าน <laughs> เมื่อรู้แล้วต่างคนต่างรู้ก็จะรออะไรนะคะ มันหมายกันไปเลยนะคะ ชีวิตไม่ยืนยาวถ้าหากจะอยากจะมีความรักจริงๆนะคะเพื่อนๆมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ถ้าเราต่างถ้าเราทุกคนต่างคิดว่า มันเป็นรักความรักมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ เพียงที่จะดำรงตนอยู่ในศีลธรรมอยู่ในอยู่ตามกรอบอะนะคะเพื่อนๆเราก็จะเจอความรักที่ดีกัน พร้อมแล้วที่จะมา บริวารเพศหญิงนะคะ บางคนอาจจะไม่กล้า ถ้าไม่กล้าคุณต้องให้บริวารเพศหญิงที่จะมาเป็น แม่สื่อให้กับคุณนั่นเองนะคะ ใช้บริวารได้ หรือยังหมายถึงว่าเขาหรือเธอคนนั้น หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ที่หนักเบาเอาสู้งานในบ้านงานนอกบ้านทำหมดไม่เกี่ยงอะไรเลย บางครั้งดวงผูกกันปุ๊บ แต่งงานปุ๊บอยู่ด้วยกันช่วยกันทำมาทำมาหากินทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านน่ะนะคะเพื่อนๆ โอ้โห สุภะเขาเดินทางสายธรรมเดินทางสายกลางซะด้วยสิถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบเดินทางสายธรรมระวังนะเขาจะดึงเขาจะดึง <laughs> มือดึงมือค่ะไม่ได้ดึงอะไรหรอก <laughs> ไม่ดึงหูแน่นอน <laughs> ดึงมือนะคะจูงมือคุณเข้าวัดนี่แหละนะคะนี่เขาเป็นคนบุคคลเขาเป็นบุคคลที่ชอบดำรงตนอยู่ในศีลธรรมแล้วเข้าตามตรอกออกตามประตูทำตามขนบธรรมเนียมประเพณีและจารีตและวัฒนธรรมทุกสิ่งอย่างเนี่ยนะคะชีวิตรักของคุณหรือตัวตนของคุณที่ คือมีความสุขอิ่มเอมมากในช่วงเวลานี้นะคะดีงามความสงบสุขความสมบูรณ์ความรุ่งเรืองนะคะแล้วก็ศีลธรรมเนี่ยนะคะ <coughs> สู้ยิบตา พลังคานนะคะศึกสงครามอาถรรพ์ชัดเจนปะทะฟันฝ่าบางคนมีเกณฑ์การสู้แล้วพอรู้พอรู้ว่าคุณสองก็สู้กลับเลยแล้วรอช้าที่ไหนนะคะพร้อมฟันฝ่าเพื่อที่จะมาพิชิตได้หัวใจของคุณไปครอบครองเลยทีเดียวถามว่าถ้ารู้เช่นนี้แล้วใครจะไปใครจะไปรอดพ้นเนาะท่านในเมื่อเขารู้ว่าคุณส่องเขาเขาก็รู้ว่าคุณชอบเขาอ่ะเนี่ยแล้วเขาจะรออะไรเนี่ยนะคะไม่รอเลยแล้วสุดท้ายลงเอยด้วยความแต่งงานนะคะ เขาก็รู้ว่าต่างคนก็ต่างชอบกันต่างคนก็ต่างแอบชอบกันมานานอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลงเอยไปอย่างง่ายดาย โอ้โหเป็นคู่ใหญ่ด้วยเพื่อนๆท้าวมหาพรหมใครอยากสมหวังขอพรขอพรพระพรหมนะคะพระพรหมจะมอบความบริสุทธิ์ผุดพองความแบบใครมีคดีความใครมีเรื่องมีราวเรื่องของความรักตอนนี้แหละจะเป็นเกณฑ์การที่การต่อสู้ในที่นี้ไม่ได้ใช้กำลังอยู่เหนือเหตุผลเป็นคนที่ใช้สติปัญญาเนี่ยสำหรับราชาถ้วยเนี่ยนะคะเป็นคนที่ว่าฉลาดสุขุมและรอบคอบอดทนเก่งมากวางตัวเป็นหนักแน่นนะคะใช้เหตุผลไม่ใช่อารมณ์นั่นเองในในตัวตนของเขาหรือเธอคนนี้ บางคนอาจเป็นคู่ใหญ่คู่ระดับที่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอยู่ด้วยกันเป็นความรักที่อย่างไร้เงื่อนไขไม่ได้ไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณเลยเนี่ยนะคะเขาหรือเธอคนนี้และเป็นพลังงานที่จะมามอบความเมตตากรุณาเป็นความรักที่ดีเนี่ยความผาสุกความสงบสุขของความรักของคุณจะรุ่งเรืองมากนะคะ ถ้ามีคู่แข่งเขาก็พร้อมแหละนะคะ พร้อมที่จะพิชิตเลยกับคู่แข่งคนนี้นะคะ คุณอาจจะเกิดปีมะเมียหรือคนรักคู่ครองของคุณอาจจะเกิดปีมะเมียใจนักกีฬาขยันขันแข็งมุ่งมั่นผจญภัยนะคะ เป็นคนที่ชอบ เอ่อโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยนะคะสำหรับปีมะเมีย เคทีมาดูสำรับสุดท้ายกันนะคะเพื่อนๆสองสำรับอย่างนี้เลยนะคะปีนักษัตริย์แล้วก็ราศี ดูกันคนที่เกี่ยวเนื่องกับความรักของคุณคุณอาจจะเกิดปีกุลหรือ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเกิดปีกุลนะคะเพื่อนๆปีกุลโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกเงินนะคะเลี้ยงง่ายกินง่ายอยู่ง่ายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆปีฉลูนะคะปีฉลูโดดเด่นทางด้านเพศชายตกทองนะคะซึ่งความร่ำรวยแต่บางคนอาจจะเป็นคนที่ขี้อายนะไม่กล้าบอกเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะรู้ว่ารักไหมรู้แต่ว่าขี้อายไม่กล้าเขารอให้คุณเข้าไปหาเขาก่อนก็ได้สำหรับบางคนนะคะถ้าคุณถ้าเขาเป็นผู้หญิงแต่อันนี้ไพ่ใบนี้เด่นทางด้านเพศชายตกทองนะคะ ราศีตุลภพเรือนตุลเป็นภพเรือนพันธุซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ ญาติเพื่อคนในครอบครัวหรือเกี่ยวกับบ้านก็ได้นะคะจะหมายถึง พร้อมแล้วที่จะมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบเป็นครัวเป็นเป็นอะไรที่ ความผูกพันหนักแน่นมั่นคงและถาวรนะคะลงหลักปักฐานเป็นบ้านเป็นบ้านที่อบอุ่นเข้มแข็งและแข็งแกร่งมาเพื่อปกป้องซึ่งกันและกัน อาจจะเกิดปีชวด ปีชวดโดดเด่นทางด้านเพศชายเป็นเทวดาผู้ชายตกเงิน นำพาซึ่งความร่ำรวยค่ะ ปีละกานะคะบางคนอาจเป็นรักทางไกลบางคนอาจจะเกี่ยวเนื่องกับต่างประเทศเลยก็ได้หรือบางคนอาจจะต้องเดินทางไปมาหาสู่กัน บางคนอาจจะพบกันแล้วอาจจะเจอกันแล้ว ปีมะโรงเป็นเทวดาผู้ชายโดดเด่นทางด้านเพศชายตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยค่ะ จบแล้วค่ะเพื่อนๆหมดแล้วนะคะสรุปแล้วว่า เดี๋ยวมาสรุปปีนักษัตริย์กับราศีให้ก่อน ปีมะเมียนะคะปีมะเมียปีละกาปี ปีชวด ปีมะโรง ปีฉลูปีกุลนะคะส่วน ส่วน ราศี ราศีตุลนะคะ ปีมะเมีย วันอังคารนะคะมีวันอังคารเข้ามา สรุปแล้วความรักของคุณมีเกณฑ์การสมหวัง และพบคู่แท้คู่ใหญ่ด้วย คู่บารมีด้วยบางคนนะนะคะ บางคนเป็นคู่บารมีที่ไม่ได้คาดหวังว่ามันว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ช่าง แต่เป็นเป็นคู่ที่จะมาเพื่อสร้างบารมี ต่อต่อยอดบารมีซึ่งกันและกันฉุดกันขึ้นนะและเพื่อความหลุดพ้นนะนะคะเพื่อนๆเป็นความรักที่อย่างไร้เงื่อนไขนะคะ แต่บางคนถ้าเกิดใครที่มีอุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาพร้อมที่จะเข้ามา พร้อมที่จะฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคแล้วจะเป็นคุณเองก็ได้นะคะ พร้อมแล้วที่จะบางคนอาจจะต้องทำไม่กล้าใช่ไหมคะ ก็ต้องให้แม่สื่อนี่แหละนะคะ แม่สื่อ แม่สื่อแม่ชักช่วยนะคะ มีเกณฑ์การสมหวังได้อย่างง่ายดายในสิ่งที่คุณในสิ่งที่คุณต้องการ คุณแอบส่องดูเขาอยู่แล้วคุณชื่นชอบเขาคุณมีความสุขมากมายนะคะ แบบ ความความที่คุณรู้สึกว่าโอเคเขาเป็นคนที่น่า น่าคบน่าหาน่าก้าวใกล้น่าแบบ ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นทั้งกายและใจ แล้วก็เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรหนักเบาเอาสู้ แล้วก็ทำทำงานทำการเป็นคนเอาการเอางานนะไม่ได้แบบใช้ชีวิตแบบ สักแต่ว่าเล่นสักแต่ว่าเออระเหยไปแต่ละวันไม่เขาแบบเนี่ยนะคะ เอาการเอางานเอาเงินนะเป็นคนที่ว่าไม่ได้ใช้เวลาให้แบบ ไปอยู่แต่ความเพลิดเพลิน หรือว่าความลุ่มหลงมัวเมาอะไรไปแต่เพียงแต่สิ่งนั้นอย่างเดียวนะเป็นคนที่อยู่แล้วจะพาคุณรวยนะคะ พลังงานของเขานะ่ะโอ้พลังงานดีนะคะสำหรับชาวกรกฎโอเค วันนี้ทิปก็ไม่รู้แหละ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆทิปไม่ได้แยกแยะว่า คือความความ สมัยทุกวันเนี้ยต่อให้จะบอกว่าคุณเองเป็นผู้หญิง แต่เป็นผู้หญิงก็ไม่ได้ไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเกิดเราชอบเราดูเราดูใจกันแล้วเราแบบชัดเจนบอกกันไป ก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเพราะเราอยู่ดำรงตนอยู่ในศีลธรรมนะคะ เราไม่ได้ทำอะไรออกนอกกรอบอะไรแบบนั้นนะคะ ก็อยู่ในศีลธรรมนี่แหละนะคะ เดินเดินเข้าตามตอกออกตามประตูนะคะ ผลลัพธ์บางคนลงเอยแต่งงาน ถึงขั้นแต่งงาน บางคนอาจจะหมายถึง รักกันแล้วแหละนะคะ ชัดเจนกันแล้วแหละ แต่ว่าก็แอบส่องกันอยู่ แอบส่องคู่รักนั่นแหละของตัวเองนี่แหละ แล้วกำลังจะลงเอยแต่งงานก็ได้นะคะ บางคนมีเกณฑ์การชัดเจนมาก่อนหน้านี้ บางคนกำลังจะชัดเจนก็ชัดเจนเลยนะคะ มีเกณฑ์การสมหวังมากกว่า พลังงานที่ไม่ดีน้อยนะคะเพื่อนๆ มีเก้าดาบคือความปวดหัวแค่นั้นเอง ปวดหัวกับความวิตกกังวลกับบางสิ่งบางเรื่อง อาจจะเป็นงานเขาก็ได้นะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ จบแล้วนะคะเพื่อนๆ ทิปก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆชาวกรกฎสมหวังในเรื่องของความรัก เจอความรักที่ดี เจอคู่ครองที่ดี มาเมื่อมาเพื่อฉุดดึงกันขึ้นทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วก็มาพากันร่ำรวย เป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืนและยาวนานนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมที่กดไลค์กดแชร์ให้กับทิปในช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องน้องใหม่ของแม่หมอนะคะ ก็ฝากกดติดตาม เอาไว้นะคะเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปของแม่หมอนั่นเองนะคะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ